สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ ที่รักและเคารพทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาเข้าป่าเด้อค่ะเด้อ เข้าป่าหาเห็ดพี่น้อง มันคือแห้งแฮงแท้นี่ แดดแรงนะคะ 3-4 วันมานี้นะคะ เอาแม่ๆ ส่องหาซอยกันค่ะ ส่องหาซอยกัน มาหาเห็ดตับเต่า มันสิได้ไปกินบ่น้อนี่น้อ งวดนั้นมาหากับพ้อตาช้าง แถมยังรถติดลมอีกต่างหาก มาหาอีกรอบที่สองนะคะแม่ๆ จะได้ไปกินไหมน้อ มาเด้อ มาเด้อ มาหาเห็ดนำกันจ้า มาเล่นป่าค่ะ มื้อนี้มาเล่นป่า อยู่บ้านมันฮ้อน มาออกมาเล่นท่งเล่นท่า น้ำเกาะ มาหาเห็ดจ้ะ หาเห็ดจ้ะ ให้พ้อนะแม่ จักดอกสองดอก ได้ไปเป็นหมู่กัน ได้ดอกสองดอก เห็ด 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 ดอกน้อยๆ เนี่ยก็เห็นเบิด เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวนี้ คุณยาย อันนี้จับแฮงบ่ได้เด้อค่ะ
ดอกบาน
ดอกมันบานแล้ว พุ่น อุ้ย เหลือใจเด้
ข้างล่างงาม
ปาด สิกลับแล้วนะนี่
ไปหาทางพุ่น
ใส่
หามาแล้วนี่ทาง
หนูหามาแล้ว แต่อาจติดสายตาไผสายตามัน แม่นกำลังมาจ้ะ ขวัญกุ๊กกิ๊ก มัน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 ว่าแล้วตัวเขามาปุ๊บก็พ้อปั๊บโลด โอ้ ตำพ่อเพิ่นได้หลายเด้อหม่องนี้นั่น โอ้ย ดอกก็บ่งามดอก หังเก็บไปก่อนหาพ้อหมู่ นี่พี่น้องได้แล้วดอกแรก ขวัญกะตามาเด้อขวัญเอ้ย เอิ้นเอาหมู่มา หมู่อยู่ไส ดอกน้อยๆ งามๆ จีๆ กำลังงามๆ เลยค่ะนี่ อิ้ว มาเด้อขวัญเอ้ย พอแล้ว พอแล้ว เอาดอกแรกลงไป เดี๋ยวดอกที่สามที่สี่ก็ตามมา ใจเย็นอีหล่า ถาหมู่อยู่นี่ละ เดี๋ยวหมู่ก็มา เดี๋ยวแม่หาหมู่ให้ก่อน เอิ้นหาหมู่เด้อ เอิ้นหาหมู่ มันเหลือตาเขาติเนาะนี่ ข้างทางค่ะ บ่มีคนแวะเขาเพิ่นนะ เพิ่นให้ว่า เพิ่นบอกเฮาว่าให้หาข้างทาง ข้างทางว่าซั่น เพิ่นได้ไปแล้วสองตะกร้า บัดนี้เฮาก็สิมาหาเอาขี้เก่าเพิ่น หมาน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  เจออีกแล้วดอกนึง พุ่นดอกสอง ดอกน้อยๆ นี่ดอกงามๆ เลยค่ะ สาธุ สาธุแม่ พ้ออีกนะแม่ ดอกสอง น้ำ น้ำ ดอกสองเข้ากระตา ดอกสามตามมา ดอกสี่ดอกห้า อยู่ไสละบัดนี้ โอ้ย เสียงพ่อใหญ่เสมเอิ้น อยู่พี้ อยู่พี้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นั่นนั่นนั่น เห็นแล้ว นี่ดอกบักอย่างงามเลย นี่แสดงว่าพ่อใหญ่เต็มเข้ามาบ่ฮอดนี่ นี่ นี่ สาธุ สาธุ แม่พ้ออีกนะแม่ พอได้ไปแกงแน่แม่ มันมันมัน แนมหาหมู่อีกก่อนพี่น้อง อุ้มนี่มันอยู่ใกล้น้ำ มันเลยออกดี เจออีกแล้ว อุ๊ย คนอีหยังคือมาหมานแท้ หมุนเข้ามาก็มาพ้อเอาเลย หม่องนี้สิออกดอกสีดำๆ เด้อค่ะเด้อนี่ เจอแล้ว นู่นดอกหนึ่ง ตั้งรออยู่นู่น เดี๋ยว เอาดอกน้อยนี่กันเด้อค่ะพี่น้อง พุ่นดอกข้างในจังได้สิเข้าไปเอาได้พุ่น พุ่นแม่ๆ เห็นบ่ ใส่สิซูมให้เบิ่ง นั่นดอกเห็ด เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ที่เขาไปเอาก่อน นี่ได้มาแล้วค่ะ ดอกที่สอง นั่นดอก อีกดอกหนึ่ง ตั้งแต่แรกถ่าเลย บ่มีคนเข้ามาที่นี่ โอ้ย บ่เสียแรงที่หมุนเข้ามานะคะ ช่องแคบๆ หนึ่ง คุกคานเข้ามาเลยค่ะพี่น้อง ตั้งแต่แรกอยู่ มีหมู่อีกบ่อีหล่า พ่อแม่ได้ไปเติมกันแน่ พ่อใหญ่เต็มกับอ้อยได้บ่บุนี่ พ่อได้เติมกัน โอ้ย งามซ้ำค่ะ บักอย่างงามเลย หาอีกก่อน หาอีกก่อน เอาแม่แม่ตาดีๆ แนมซอยกัน ส่องส่องส่องหาซอยกันค่ะ หม่องนี้มันซุ่มค่ะ มันมีน้ำ เอามองมองมองหาค่ะ มองหาแม่แม่ ถ้าแม่แม่ท่านใดเห็นก็บอกให้เด้อ หมุนหมุนหมุนเข้ามาได้นี่ อุ้มขางน้ำค่ะ หมุนเข้ามาหาเอา เบิ่งติล่ะ สิให้เบิ่งทาง นี่ <laughs> ทางจอกหลอกให้น้อยหนึ่ง มุดเข้ามาค่ะ บ่เสียแรงที่มุดเข้ามาได้อยู่เด้เนาะ ดอกหนึ่งเอา แม่แม่มีไผแนมเห็นบ่ เอา นี่ ดอกบักอย่างงาม <laughs> เสียงเขาโหลอยู่นี่เอง แนมหาจนว่าเนาะ กำลังขึ้นงามๆ เลยค่ะ หาอีกก่อน ในอุ้มนี่ล่ะ อุ้มเก่าๆ นี่ล่ะ
4 กิโล
เห็ดเหลืองๆ นะ
เห็ดเหลืองแบบนี้
เบิ่งเห็ดเขา
หวาน
เห็ดเขากับเห็ดเน่า โอ้ย แปวเห็ดเน่ามาเบิ่ง เบิ่งได้เต็มกะตาคือกัน แปวมาเบิ่ง ไป แปวมาเทียบกับเพิ่นเบิ่ง
กะตาเฮาสิใหญ่วะ
เอายายพันธุ์ได้
เบิ่งพุ่น เออ เขาได้เห็ดจนว่าเต็มกะตา อันนี้ก็เต็มกะตาคือกันค่ะ
อ่ะ คนละกะตา
ใส่
เอาก็ได้กระตาหนึ่ง
อู้ดอกงามเลยล่ะ
เอ๊ะ
อัน
อันเฮาบ่ทันเห็นเห็ดจักดอกเด้
มองที่หมู่เจ้าพากันเข้านั่นเขาว่าหยังตลอดแม่พ่ออีตาแหมไปเอาแต่อุ้มนั่นได้ไปเอาแต่ไอ้ทางนั่นล่ะแต่ข่อยบ่ฮู้อุ้มนั่นมึงหมู่เจ้าย่างเข้าไปนั่น
อืม ตี
นี่ไงเขาว่าเห็นดอก
<laughs> อุ้ยดอกน้อยๆนึง
จ้า
เสียงตาคนจ้า
คันดอกใหญ่ก็คือสิบ่เหลือ
อยู่ในอุ้มข้างทางค่ะ
หมาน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 
เออกำลังได้น้ำมูตี
จ้ากำลังได้นำหมู
เออมันแล้วมันแล้ว
ดมก่อน โอ้ชื่นใจ
<laughs> หาหมูมันอีก เดี๋ยวก็พ่อเขาย่างผ่านค่ะเขาเลือไปให้อยู่เอาคืออยู่คืออยู่หา ต่อหาต่อ
บ่ได้ขอไปขายค่ะขอได้ไปแกงก็พอ
แม่นจ้า มันมันกำลังสดติเนาะ
เนี่ย
ไหนมองไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยดอกน้อยๆนะ <laughs> ดอกน้อยๆสองดอก
มีลูกอ่อน เออ
หาบนไปบนมากก็สิได้แกงอยู่ตัวนี่ สามดอกติ น้ำปักข่อย น้ำดึงข่อยไว้ สามดอกบักนี่ <laughs> ได้เต็มตา
คันดอกใหญ่ก็ดีก็คือเขาเสียไปกินแล้วล่ะ
<laughs> ก็เหลือดอกน้อยไว้ให้เห็น นี่ค่ะพี่น้องมาสามคนได้ทำนี่ละหาเพิ่มอีกก่อนนะคะได้เต็มกระตา มัน มองหาค่ะแม่เจออีกไหม อุ้ยนี่ดอกนึงดอกบางใหญ่เลย มันเสียงตาก่อน โอ้ย มันอยู่ข้างทาง มันอยู่ในน้ำพี่น้องนี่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  มองเห็นไหมคะนี่นี่ นี่ดอกดำๆนี่เห็นบ่ นี่ เอาไปได้ น้ำเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นอกๆเอง นี่ถ้าแม่นบ่เห็นนี่แม่น บานเลยติเนาะนี่แม่นเถาเลยติเนาะ โอ้ยอีหล่าคำเพ่งถาแม่ติลูก ขากันใหญ่ใหญ่ โอ้โห อีหล่าคำเพ่งถาแม่ติลูก นี่ออกมาได้แล้ว ดอกสวยมากนะคะขาใหญ่มากเลยโอ้ได้จังสี่ จัก10 กว่าดอกนี่ก็โอเคแล้วค่ะแม่เอ้ย หาต่อก่อนค่ะเพื่อได้ตื้มกัน นี่แม่เจออีกดอกแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวมือแล้วเดี๋ยวมือแล้ว น้ำ มัน มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อู้น้ำปักมือ เรื่อยๆมาเรียงๆหาอีกก่อนหาอีกก่อน
ไหลเอาหอดเสียเห็ดมาพ่อ
เอามาปลูกอยู่บ้าน กลับบ้านแล้วนะคะแม่ๆได้เห็ดเต็มกระตาเลย โอ้ย หลายบ่มากกระตาหนึ่งก็ได้กระตาหนึ่ง ย่างหลายเลยได้แกงอยู่
แกงใส่น้ำจะเพิ่มหมอ
<laughs> อาจารย์ติกูกันกิน <laughs> ตอนนี้ถึงวัดแล้วนะคะถึงวัดบ้าน ตากลางแล้ว
อีจันมากมาก
มันกระแสบเนาะมันหวาน
เนี่ยความคนโง่
ถึงบ้านเราแล้ว พี่ พี่เอ้ย พี่ หิวน้ำบ่ ลักกี้เพิ่นแล่นมาเลย ลักกี้แล่นมาหาเลยแตงกวามาหับตีแม่บ่มีแนวให้กินดอกกวาเอ้ยบ่มีแนวให้กินดอก น่ะน่ะไปเฟียเขา สิไปไต่น้ำเขา เขาสิออกไปปลูกข้างนอก เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า